ร้านค้าใน Grow a Garden ได้เพิ่มผลไม้ชนิดใหม่เข้ามา ที่มีเมล็ดพันธุ์มากมาย แต่ผมสะดุดตากับผลไม้ใหม่ที่มีขนาดโคตรใหญ่ วันนี้ผมจะมาสุ่มหาต้นหูช้างที่มีโอกาสออกแค่ 0.7% คลิปนี้ผมจะสุ่มได้หรือว่าไม่ได้อะไรเลย มารอลุ้นกันว่าเราจะเสียไปทั้งหมดกี่ Robux แต่ก่อนไปดูคลิปนะผมมีของมาแจกสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ เพียงแค่กดไลค์นะครับ เราจะมาแจกแรคคูนถึง 3 ตัว คือนี่คือกล่องสุ่มนะครับ ผมจะแรคคูนยัดเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะ ก็ไปรอลุ้นนะครับ หลังจากคลิปนี้ลงไม่ถึงชั่วโมง ระวังหมด แน่นอนคลิปนี้ผมอยากได้ Elephant Ear นะครับอ่านถูกหรือเปล่าวะ มันคือต้นหูช้างนะทุกคน เรายังไม่มีเลยตอนนี้ ขออนุญาตนะครับ เจิมด้วยการเปิดไข่นะทุกคนอาจจะได้ octopus มาโอ้โหคาบิบาร่านกแก้วอุ้ย
Hello guys, welcome.
โอ้ นกแก้วนะครับ อย่างน้อยก็ดีอยู่นะ แน่นอนทุกคน elephant เราต้องการต้นหูช้าง คือผมจะทำให้มันอันใหญ่ที่สุดไปเลย1แพ็คผมว่านะ2แพ็คไปเลย คลิปนี้ผมกะจะมาเก็บอีเวนต์แล้วก็หาอันนี้ให้ได้นี่แหละ ไม่รู้ว่าแม่งจะได้หรือเปล่า ไหนแพ็คไหนแพ็คนี่นะครับ มา rainbow uncommon มาก่อนชิ้นแรกเลยรอบที่2โอ้โห mythic อยู่ข้างๆนะเทแต่ไม่ได้ legendary ขอร้องล่ะ โอ้ขอดีๆขอดีๆโอ้ย legendary มานะครับ15อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆนะโอ้โห5รอบแล้วตอนนี้รอบที่6โอ้ผมไม่เจอเลยอะทำไมผมไม่เจอไปหูช้างอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยนิดเดียวขอเถอะขอเถอะทำไมมันเยอะจังวะ common เนี่ยโอ้โหแม่งเรียงกันเป็นตับเลยอะเหลือแค่12อันแล้วเนี่ยโอ้โหเจ็บใจโอ้ยทุกคน10รอบเองได้แต่เกลือผมได้อะไรมาแต่ก็ไม่รู้เนี่ยแล้วผมได้ข่าวว่าอีเวนต์นี่เนี่ย beta สุดก็คือ tomato นะครับคือมันเอาไว้เก็บอีเวนต์ได้ tomato ที่ผมเห็นเขาปลูกแบบเป็นตับเลยนะก็คือปลูกเอาไว้เพื่อที่จะไม่รู้เหมือนกันว่ะทุกคน <laughs> ก็คือเพื่อที่จะเก็บอีเวนต์นะครับก็คือเขาปลูกไปเยอะมากแล้วก็ต้องแบบมีมดนะครับในการแบบเก็บเราได้2-3ผลนะผมเห็นมานะอันนี้น่าจะเป็นเทคนิคนะครับเราไม่ซีเรียสเอาไว้ค่อยเก็บแล้วกันเดี๋ยวเนี่ยผมต้องการอันนี้ก่อนไม่จะได้ไหมวะ mythic โอเคโอ้โหโอ้ยนิดเดียวเกือบได้นี่แล้ว 8% การนี้มันยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหอีกแค่7แพ็คกว่าทุกคนตังผมจะหมดตูดแล้ว mythic โอเคอันไหนวะเนี่ยอันนี้นะครับไอ้ต้นเป็นล่มโอเคอย่างน้อยก็ยังดีวะโอ้โหอีกแค่5อันสุดท้ายนะผมไม่อยากดูเลย Robux กูโอ้โหเจ็บใจเล่นมาแค่5นาทีนี้ผมเกลือโอ้โหขอแบบขอหน่อยได้ไหมเนี่ยผมขออันเดียวก็ได้นะครับอยากให้ต้นเดียวเลยตอนนี้แอดมินว่ายล่ะตังไม่มีแล้วขอหน่อยโอ้โห2อันสุดท้าย rainbow ไหม rainbow โอเค mythic รอบสุดท้ายนะครับผมหวังว่าแอดมินจะเมตตาเราผมเสียไป20แพ็คแล้วนะมาเออนี่มันหาฟรีไม่ได้ด้วยโอ้โห หมดตัวสัก10แล้วกันหวังว่าจะออกนะครับคุณแอดมิน อุ้ยเจ็บไม่เคยหมดตัวขนาดนี้มาก่อนเลยเล่นเกมเนี้ยคือปลูกผักทำพิษผมมากโอ้ยโอ้โห แค่8แพ็คทำไมได้รอบนี้ขอพอก่อนโอเค mythic นะครับโอเคเราเก็บผลไม้อีเวนต์ก่อนก็ได้นะทุกคนเอาไปส่งอีเวนต์นะครับเหมือนปรับมาใหม่นะว่าแบบตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผลอะไรก็เหมือนจะเก็บส่งได้นะครับคือยิ่งผลเล็กๆเนี่ยก็ยิ่งทำแต้มเนี่ยผมเห็นบางคนเขามีตี้นะทำทีแบบ 15,000 คนเดียว 40,000 ก็มีนะครับซึ่งอีเวนต์นี้ meta สุดก็น่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับแล้วก็ต้องมีน้องมดด้วยนะมดตัวนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยที่โผล่มาข้างหลังผมเนี่ยอันนี้ <laughs> ผมเห็นมีคนมาซื้อในร้านผมเยอะมากนะครับน่าจะเป็นเพราะว่ามันอันนี้นี่แหละเอาไว้ส่ง ยัดหนึ่งผลนี่มันยัดผ่านได้เลยไหมอ้าว200 แต้มใครทำตัวได้กี่แต้มก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับส่วนผมได้แค่นี้นี่แหละทุกคนมันเหมือนจะใส่ไม่ได้แล้วว่า290เองนะครับโอ้โหอันนี้มันใช้เป็นหมื่นแต้มเลยนะที่เราไปดูมาบานาน่านะครับเอามา ผมได้ต้นนี้มาปลูกเลยนี่ปลูกนะครับเรามี master sprinkler นะครับคือผมกะที่จะเอามาแบบมาลดให้ผลอันนั้นใหญ่โดยเฉพาะนะครับแต่ยังเปิดไม่ได้เลยคอยดูทุกคนเราไปซื้อแบบซื้อของไว้เตรียมก่อนที่เราต้องมีแบบของในการปลูกนะครับไม่งั้นน่ะโตช้ากันเนี่ยแล้วก็ไอ้แผงกระจกนี้นะครับผมเพิ่งไปอ่านอัปเดตมาก็คือไม่มีของหายได้ด้วยคือแบบอุ้ยแค่นี้ก็เล่นยากแล้วว่ะอย่าให้ผมลำบากขนาดนั้นเลยเหรอแอดมิน มันจะเป็นลมนะครับอันนี้วุ้ยเอ้ยเป็นเหมือนลมอันนี้เลยอ่ะกันแดดโอ้ยทำไมเนี่ยอันนี้เป็นสีม่วงกับสีแดงเนี่ยลองเก็บดิเอ้ามันหายเลยเหรอมันเป็นดอกไม้เหรอจริงเหรอเดี๋ยวนะถ้าเราขายนี่คือแบบไปเลยไหมเนี่ยเท่าไหร่ โอ้อันละแสนโอ้ยคือหายเลยเหรอ ผมเก็บไว้แล้วกันนะทุกคนมาเปิดอีกขอหน่อยครับคุณแอด คือปกติเวลาเราสุ่มใช่ไหมทุกคนมันจะเลื่อนแล้วเราจะเห็นมันแป๊บๆนึงอันนี้ผมไม่เห็นเลยนะครับ แม่งเอ้ยออกแต่ต้นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยจริงดิเฮ้ย Robux จะหมดแล้ว โอ้ ไม่โผล่เลยโผล่หน่อย2แพ็คสุดท้ายนะครับตังค์ผมหมดเราจนแล้วนะครับตอนนี้โอ้สุดท้ายแล้วตอนนี้หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ไม่ได้เลยอ่ะผมเสียตังค์ซื้อไป3แพ็คแล้วเนี่ยทุกคนเปิดได้ตอนกี่แพ็คกันก็คอมเมนต์มาซึ่งผมไม่ได้เหมือนจะหาฟรีได้นะครับเนี่ยมันหาแพ็คเอาได้แต่เราต้องเก็บแต้มมันนี้เยอะๆนะครับแน่นอนนะครับเราจะเล่นตามแผนของก็คือเอาต้นมะเขือเทศนี่แหละทุกคนtomato กีวีปลูกแม่งเลยอันนี้เราเปิดได้เยอะมากๆมันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยทุกคนอุ๊ยอะไรอะเห็ดเหรอไม่น่าใช่นะครับอุ้ยเหมือนแครอทไหมเป็นเหมือนหัวบันอะไรทักอย่างนะครับโอ้โหแล้วแบบเก็บออกปุ๊บคือหายเลยเปิดมานี่คือไม่คุ้มเลยนี่อุ้ยอะไรอะอะไรอะได้ honey นะครับแล้วก็เหมือนเป็นของทั่วไปทุกคนแต้มเราไม่เยอะๆขนาดนั้นงั้นเราต้องเตรียมตัวสำหรับอันนี้นะครับก็คือเราจะต้องมีแต้มมาเยอะเพื่อได้แพ็คมาเปิดแต่เวลาเปิดแบบของฟรีมันโอกาสได้น้อยกว่านะครับแต่ทำได้เรื่อยๆไงดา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 เราทำต้นไม้ไปเรื่อยๆแล้วกันตอนนี้ต้องสะสมนะครับ tomato แล้วก็ banana chimpanzee
ว่าว่าว่า
เอาไว้แบบใกล้ๆกันเลยจะได้เป็นดงกล้วยนะครับตอนนี้ <laughs> tomato เฮ้ยผมคิดแล้วทุกคนผมจะไปหาต้นใหม่มายังไงนี่ครับ ID ต้น Elephant นะจำนวน1ต้นจากร้านมาแอคช็อปแล้วทุกคน149เราซื้อเลยดีกว่านะครับถูกกว่าไปเติมเองต้องเยอะนะครับถึงจะไม่ได้ใน ID หลักแต่ก็ได้ใน ID ลองมาเล่น โอ้โหดู ID ดิทุกคนคือมีต้นผลไม้อื่นอ้าวโหจ้าเลยโอ้โหแสบตา
Sorry.
มีต้นอะไรบ้างเนี่ยแคคตัสนะเหมือนจะมีผลไม้แร่ๆมาให้เราด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นกีวีอู้ต้นกีวีเต็มเลย Master Sprinkler ด้วยเหรอติด Master Sprinkler มาให้ด้วย godly อันนี้คืออะไร green apple นี่นะครับต้นหูช้างเดี๋ยวนะผมเอาไปปลูกสวนตัวเองได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมลงให้ละกันลูกพี่ <laughs> ลงให้ไม่ได้นะครับมาทุกคนเราทำการเริ่มปลูกต้นนี้นะเอาไว้ตรงกลางเลยแล้วกันนี่หวังว่ามันจะต้นใหญ่มากๆ Master Sprinkler ใหม่สักอันหนึ่งนะครับนานๆที่จะมาขายอาจจะวันละรอบ2รอบไหม Master Sprinkler ก็น้องๆคนไหนก็ต้องเฝ้าจอเลยทีเดียวนะครับกดแจ้งเตือน Discord ทิ้งไว้นะครับติ้งอะไรเงี้ยนี่นะครับน้องอยู่ตรงนี้ 0% ตอนนี้โอ้ย50 อันแล้วยังไม่ขยับเลยหรอปัก basic sprinkler ให้นิดนึงอาจจะได้โตนะครับผมว่าถ้าเราทำ buff เนี่ยเราอาจจะต้องถอนไอ้พวกนี้ทิ้งหมดเลยนะแบบเราอยากให้มันอันใหญ่สุดเลยไง 1% โอ้โหโตยากจริงเป็นผลไม้ที่โตยากที่สุดที่ผมเคยเล่นมาเลยเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ย 1% โอ้ยโอ้ยโอ้ยงอกแล้วงอกแล้วงอกแล้ว 21% โอเคว่าจะโตแต่ละเปอร์เซ็นต์นี่คือลำบากมากเราต้องทำให้น้องอันใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ต้องมี moon cat นะตอนนี้ <laughs> ผมจะมาอัปเดตแต่แม่งโต 22% โอเคนี่ผ่านไปหลายนาทีนะครับน้องยังโตช้ามากๆเลยแต่เรามา ID นี้คือไม่ได้ ID ตัวเปล่านะครับมีเงินติดมาให้10 ล้านนะก็คือค่อนข้างที่จะพร้อมเล่นนิดนึงนะถือว่ามีเงินทำทุนแล้วกันทุกคนไม่แย่ขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ 33% นะครับโอ้โหโตช้าเกินไปไหมรดน้ำหน่อยนะครับจะได้โตไวๆนะช่วยได้เยอะเลยรดน้ำเนี่ย โอ้ยดูตัวเลขวิ่งเป็นน้ำเลย 50% แล้วนะครับครึ่งทางแล้วแต่เหมือนต้นน้องจะเล็กนะเนี่ยเฮ้ยผมลืมไปว่าใบมันแบบมันใหญ่มากเลยนี่หว่าคือใบแบบออกเลยนะครับแต่ยังไม่โตเลยตอนนี้ โอ้ตอนนี้เหมือนจะเป็นอุ้ยขึ้นไปแล้ว <laughs> กิจกรรมมูลนะครับนี่งัวไข่วะเนี่ย <laughs> แม่ตัวเบลเลอร์เลย 59% ผม AFK มา10 นาทีผมคิดว่ามันจะโตไวกว่านี้ที่ไหนได้แค่นี้ต้องไปซื้อเวอร์นี่จริงๆทุกคนงั้นเราไปซื้อที่รถน้ำมาดีกว่าอู้ไข่อะไรเนี่ยอู้ไข่ปลาดาวนะครับ1 ล้านเอง uncommon นะครับวางไปเลย หวังว่ารอบนี้น่าจะโตแล้วนะครับเพราะมันเยอะมากนะผมลดไปเนี่ยดูที่ขึ้นไหมเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นไหมนิ่งนะครับตอนนี้นิ่งอยู่ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว 70% ว่าเราต้องมีแบบพลังเสริมนะครับนี่เอามาลดน้ำเพิ่ม โอ้ยผมลดเยอะมาก 91% ขอหน่อยรัวๆไหมเต็มที่เลยผมว่าน่าจะโตเต็มที่แล้วนะครับอันนี้มาไม่เอ้ยนิ่งจังอ่ะบักปะเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึง เอ้าหลุด เต็มที่หรือยัง เมื่อกี้91หลุดลงนาน 92 โอเคขยับนิดนึงนะครับผมไปดูสูตรทำให้ผลใหญ่มาครับนี่มูนแคทจากมาแอคช็อปเราวางไปเลยนะครับเหมือนน้องจะทำให้ผลแบบใหญ่แบบบึ้มเลยนะครับคือแม่งใหญ่มากผมไปดูในคลิปเขามานะครับน้องจะทำงานทุกๆ1นาทีนะครับไอ้น้องไหนเนี่ยเราจะเอาสปริงเกอร์ไปปักตรงนั้นนะครับแต่ยัง 93% อยู่เลยว่ะอุ้ยไอ้กล่องอะไรเนี่ยวางไปก่อนเลย basic สปริงเกอร์ปักไปนะครับปักเยอะมากตอนนี้
1 hour later.
100โอเคนะครับตอนนี้เหมือนโตเต็มที่แล้วนะทีนี้แหละเราก็ต้องให้มันนอนอะไรตรงนี้เนี่ยลูกต้องให้น้องแมวนอนตรงนี้นะครับเฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าแมวนอนแล้วควรปักอันนี้ไปนะครับ master sprinkler เดี๋ยวมันนอนผมลืมโอ้ยผมปักไปเยอะแล้วผมปักไปแล้วน้องเหมือนจะนอนโดนอยู่นะเนี่ยนะทุกคนคือผมไปดูสูตรมาเขาบอกให้ปักแล้วก็ปล่อยให้แมวมานอนได้เลยนะครับเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะจะบึ้มไหมจะบึ้มไหมบึ้ม บึ้มอันแค่เนี้ย <laughs> สูตรเตี๋ยวหรือเปล่าวะทุกคนเฮ้ยอุ้ยอะไรมาเนี่ยอุ้ยก้านเหรอ ทุกคนมันน่าจะบึ้มอยู่นะเนี่ยโอ้ยมึงมานอนตรงนี้สิวะเดี๋ยวผมว่าไปย้ายต้นไม้ได้ไหมให้มานอนข้างๆต้นไม้นะครับเหมือนจะมีที่ย้ายต้นไม้อยู่นะอันนี้เราต้องย้ายอันนี้มาตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยติดอยู่ติดอยู่เฮ้ยมันทำได้อยู่เนี่ยทุกคนย้ายต้นไม้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะย้ายอย่างนี้คือผมเราไม่รู้นะครับรอน้องแมวนอนอีกนะครับมาตรงนี้แมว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 มาเร็วมาเร็วแถวนี้แหละแถวนี้แหละเฮ้ยไอตัวนี้มาไงนอนโอ้ยนิดเดียวต้องย้ายไหมต้องย้าย อย่าโอ้ย ขอตรงนี้สักคนหนึ่งเดินมาสองตัวมันเดินมาก็จริงนะครับแต่มันคอใกล้จะถึงนี่มันเดินหนีกันทำไมเนี่ยเฮ้ยเขินอะไรเฮ้ยไม่ให้เดินทางนู้นทางนู้นทางนู้นนู้นทำไมมันขึ้นแค่สองหน่อวะเนี่ยเอ้านอนอะไรตรงนี้เอ้าไปนอนตรงอื่นมันยากเหรอมึงนอนตรงเนี้ยเฮ้ยนอนดิเฮ้ยนอนตรงนี้อะไรตรงนี้เนี่ย วางแม่งตรงนี้เลยนะครับ master เหลือ1 นาทีเนี่ยแต่มันก็ดูอันใหญ่อยู่นะทุกคนแต่ผมอยากได้แบบใหญ่มากๆเลยไงเฮ้ยใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยแบบให้ใหญ่ๆอ่ะไม่เอาแค่นี้นะเว้ยเหลือ20วิเองเนี่ย master sprinkler เฮ้ยนอนตรงนี้เปล่าเฮ้ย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 นอนมานอนตรงนี้ว่ะทุกคนนอนได้ถูกที่มากนี่แหละโอ้โหดีมากตัวนี้เลยลูกรักเรานะครับมารอดูนะครับว่ามันจะอันใหญ่แค่ไหนแต่ผมคิดว่าเราน่าจะทำ buff นะทุกคนเราจะถอนก่อนถอนไปนะครับกีวีไม่รู้ว่าทุกคนอะไรบ้างนะครับแต่ขอถอนไปก่อนออกไปเลยกีกะนะครับออกกีกะถอนหมดนะครับไม่รู้ว่าดีหรือว่าแรแค่ไหนถอนไปก่อนต้นกีวีไม่น่าแรนะครับหาซื้อได้ทั่วไปสับปะรดเหมือนกันไม่ชอบกินสับปะรดนะครับก็เลยถอนอะไรวะเนี่ยเป็นกระจุกเลยว่ามันดูเยอะมากเลยอย่าถอนโดนต้นหลักเด็ดขาดนะครับไม่ตลกเลยนะถอนโดนต้นหลักเนี่ยอะต้นไม้โล่งแล้วมึงยังจะไม่นอนตรงนั้นกันอีกเนาะเดี๋ยวส่งกลับฟาร์มเลยนะครับโอเคโล่งหมดนะครับทีนี้แหละเราก็อาจจะต้องรอดูใบนะครับว่าใบใหญ่แค่ไหนผมได้กลิ่นของความก้าวหน้านะครับมันน่าจะโตใหญ่อยู่นะ
One eternity later.
โอ้โหทุกคนตอนนี้คือแบบเริ่มใหญ่แล้วนะครับ เอ้ามันจมเหรออ๋อมันน่าจะผิดด้านนะครับเหมือนใบนี้จะใหญ่สุดแล้วนะเนี่ยใหญ่แค่นี้เองเหรอแค่เนี้ยผมคิดว่าจะแบบจะเบิ่มๆกว่านี้นะครับแต่นี่ผมไปเอาสัตว์มาจากไม้ช็อปนะครับเป็นผึ้งดิสโก้นะเอาไว้ buff นะครับระหว่างนี้ก็รอลุ้นนะครับว่า buff จะติดหรือเปล่าอันนี้เหมือนยังโตไม่เต็มที่นะครับผมเก็บยังไม่ได้เลยทุกคนแต่ผลไม่ค่อยใหญ่นะครับไม่ใหญ่เหมือนในคลิปเลยอ่ะหรือว่าผมทำไม่ถูกสูตรนะครับแต่ก็ใหญ่อยู่ใหญ่กว่าต้นทานตะวันอยู่นะครับมีตัวพร้อมแล้วติดไหมโอ้ ติดด้วยนะครับ1ใบนี่ใบนี้ก็ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าใบนี้ว่ะผมอยากให้ใบนี้ใหญ่กว่านะครับโอ้โหติดซ้ำอ่ะโอ้ติดทับกันนะครับผมยังไม่ค่อยพอใจว่ะทุกคนเราถอนทิ้งไหมแล้วเราก็ปลูกใหม่โอ้ทุกคนไข่นี้มาขาย50 ล้านผมไม่มีตังค์ทำไมมันยังโตไม่เต็มที่เลยอ่ะคือเราปล่อยทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้มันโตช้าขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวมันต้องมีแสงวาบไปทุกคนแบบวาบแบบวึบมาไม่เห็นมีแสงวึบเลยขอวึบหน่อยเนี่ยวึบแบบวึบอ่ะเงียบกิ๊บ โอ้โห ต้นใหญ่มากทุกคนเอาโอ้ยแสบตานี่นะครับในที่สุดก็ปลูกเสร็จสักทีนี่คือต้นหูช้างของเราใครทำใหญ่ได้วันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับมี buff อะไรเนี่ยมีแค่2 buff เองนะผมไม่ได้เก็บ buff นานมากโป้งกี่กิโลเนี่ย130อันโคตรใหญ่ดูดิใหญ่มากแล้วอีกอันหนึ่งอะเก็บให้หมดนะครับอีกอันหนึ่งหนักเท่าไหร่เหมือนจะเบากว่านะครับ100 กว่าเองอันที่อยู่ใต้ดินนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้80นะครับเหมือนใบนี้จะมโหฬารใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยปลูกมาเลยนะผลไม้แต่ผมรู้สึกว่ามันยังใหญ่ไม่มากพอนะใครมีสูตรดีๆก็คอมเมนต์มานะครับผมจะไปทำตาม โอ้12 ล้านแต่ก็กากเหมือนเดิมเสียเวลาทั้งวัน